กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเฮียคนดีคนเดิมนะฮะ ไปฮะ วันนี้อยู่กับเกมแมวครับผม มา วันนี้ก็มาประมาณนี้นะครับผมมาเบาๆไปฮะไป เดี๋ยวเปิดไปก่อนเลย เปิดไหลๆไปก่อนเลยมาเทอร์โบไปเลยดีกว่าฮะ อ่า สำหรับใครยังไม่กดติดตามกดติดตามให้เฮียด้วยนะครับผมนะ หรือว่าถ้าชอบก็กด ถูกใจให้กันด้วยนะฮะ ไปฮะ ไป เรามาดูว่าวันนี้แมวเหมียวจะเป็นยังไงนะฮะ เออ ไปเรื่อยๆนะผมนะส่วนใคร อยากดูเกมอะไรแบบไหน คอมเมนต์ไว้ได้นะผมนะ เดี๋ยวผมมาจัดให้นะผมนะ เออ บอกเลยว่าของแท้นะฮะ ไปเลยครับผม โอ้โหมาถึงอุ้ยปลาดิบสาหร่ายปั๊มมาก่อนเลยเฮ้ย เอาก่อนเลยครับ มาถึง พี่แมวก็เอาก่อนเลยครับไปครับผม เออ ไปเรื่อยๆฮะ เกมแมวเขาว่า ชอบได้แต่ตัวคูณนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้แต่ตัวคูณหรือเปล่า เออ แต่ที่เล่นมานี่เอาเรื่องอยู่นะครับผม เปิดแรกก็เอาเลย เปิดแรกก็เอาเลยฮะ ไปเรื่อยๆครับผม ยังไม่หวือหวาเท่าไหร่ ไปฮะ อุ้ยสาหร่าย สาหร่ายมาต่อเอ แล้ววายวายโผล่เชื่อมต่ออีกครึ่งหน้า โอ้โหเนี่ย โอ้โห แล้วโดนสเกตเตลด้วยฮะ กดไปดิ ไม่มาแต่ยังได้อยู่ได้ลุ้นต่อฮะ ยังได้ลุ้นต่อ สเกตเตลเรา บับแม่ยังอยู่ยังอยู่ ได้ลุ้นมีหวังว่ะ อย่างนี้มีหวังว่ะ โอ้โห ตกใจวายโผล่คิดว่าสเกตเตล ยังไง โอ้โห หมดหวังฮะ ได้อยู่ โอเค มาฮะ เดี๋ยวขอขยับหยับหน่อยแล้วกัน นี่ดีกว่า ที่รักเลย ซื้อเลยดีกว่ามั้ง ไปฮะ ลองซื้อดูแล้วกัน มาฮะ เรามาลองซื้อดูบ้างดีกว่า วัด เราเอากำไรมาวัดลองดูนะ ใครจะดูเกมอะไรอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมนะ เดี๋ยวมาจัดมาทำตามให้นะ เออ รอก่อนเลยครับผม นิ่มๆฮะ เลขสวยๆ เหลือหกหมุนฮะ เอาละ โบ๊ะไปดิ โบ๊ะไป บ้าไปดิเอ้ยวายบับ อุ้มอ่า เฮ้ย เอาเอาเอาต่อไม่กงไม่กะมา อยากได้ซุปปงซุปเปอร์บ้างอ่ะ มาหน่อยฮะ มาอีกแล้วตัวคูณมาโบ๊ะมาก่อน โอ้โห ได้หยุดฮะได้หยุดครับผม ใครยังไม่ติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับผมหรือว่ากดถูกใจกันด้วยนะครับผมนะถ้าชอบนะฮะ เออ มาครับผมอยู่กันนานๆมีอะไรดีๆให้แน่นอนนะฮะ ไปฮะได้มาประมาณนี้ครับเลขสวยครับผม ไป ไหลต่อเลยดีกว่า ไหลเลย ไหลยาวไปฮะ อืม เนี่ยโอ้ยวายโอ้วายยาว วายยาวไม่มา เอาหน่อยเอาหน่อย มาหรือเปล่า ได้กลับติดกลับบอกอุ้ยได้เอมาเอคูณหกมาดิ โอ้แมวมาอีกแล้ว แมวคูณสิบสอง อุ้ยสาลาย สาลายมาอีกหืมไปยาวๆไป ยาวๆไปลูก โอ้ยนายต่ออีก อุ้ยมา โบะสิบสี่ต่ออุ้ยอยู่ยาวโอ้โห เอาเรื่องนะฮะ ไป นะฮะเดี๋ยวลองขยับต่ออีกสักหน่อยดีกว่า ใจมันได้วะ ใจมันได้วะไปต่อดีกว่า มันเป็น step นะผมนะเออ ได้ได้ปั๊บขยับปุ๊บนะตาม step ว่าผมอะ หรือถ้าไม่เข้าเราซื้อเองเลยเออ ตาม concept นะผมนะ ดูอาการไปเรื่อยๆนะดูอาการไปเรื่อยๆนะถ้ามันไม่มายังไงก็ ลองขยับขยายดูได้นะครับผมนะ แล้วแต่ step การเล่นของแต่ละคนนะครับผม โบ๊ะไปดิ ค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะครับผมใจเย็นอย่าไปเล่นใจร้อนนะครับผมนะ อืม มาหรือเปล่า มาแล้วโอ้โหไม่เข้าโอ้โห ยังอยู่ เขายังอยู่โถ อุ้ยแมว เต็มเครื่องอย่างนี้โอ้โห มาดิ มาแล้วไป มา เดี๋ยวเราขออนุญาตซื้อปิดท้ายดีกว่าเรามี กำไรเรามากำไรงามนะฮะไปฮะเดี๋ยวขออนุญาตซื้อเดี๋ยว ขออนุญาตซื้อสักหนึ่งทีไปฮะ อุ้ย มาแน่ฮะโอ้โหดูตัวหมุนตั้งสิบสี่ ไป มาแน่ฮะจังหวะนี้ บังมาก่อนเลย ไหลต่อ แมวอีกสี่ตัวมาดิ เฮ้ย ว้าวว้าวว้าวเรื่อยๆมา โอ้ยหน้า เอ หน้าสิบ ไปต่อ เอาหน่อยโอ้ยคูณสิบหกแล้วอะไรก็ได้ครับตอนนี้เข้ามาโอ้มาแมวอีกสี่ตัวโอ้โห เฮ้ยเข้าหน่อยฮะ เฮ้ยได้แต่ตัวคูณเฮ้ย เอาหน่อยโอ้โหแจกตัวคูณยับยับเลยฮะล้างไม่ดีแล้ว รางไม่ดีแล้วฮะเหลืออีกสี่หมุนโอ้โห แมวรั่นบ้านนะผม เฮ้ย โอ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ยมาหน่อยเออเออดิ ให้คืนก่อนเออคืนคืนแล้วมาอย่างนี้ยังไงก็ได้มาเออ เอาสิ เออ เอาว่ะ เขาชื่นใจหน่อยฮะเออไปแล้วหมุนสุดท้ายไป โอเคไม่เป็นไรฮะเออ วันนี้ก็ถือว่ามาสู้เดียวเรื่องอยู่นะผมมามา วันนี้ก็เนี่ยได้มาประมาณนี้นะผมนะเออ ถ้าใครสนใจก็จัดไปได้ครับผมนะ รู้อยู่รู้อยู่เออ รู้อยู่สบู่ไทยกดตามไปได้นะครับผมนะ เออ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะผมนะหรือว่าใครอยากจะดูเกมอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะผมนะสำหรับวันนี้ จบกันเท่านี้ดีกว่าฮะ บ๊ายบายครับผม